कैसा है ये बंधन अनजाना, कैसा है ये बंधन।
สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้Fear and Greed Index หกสิบห้า จากวันนี้ เจ็ดสิบสาม เรื่องแรกแน่นอนมาพูดถึงข่าวจากประเทศอินเดีย ประเทศที่บางช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ปริมาณ transaction อยู่เป็นอันดับ สอง ของโลก ภาษีคริปโต ภาษี capital gains อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณได้กำไรจากคริปโต แถมทุกๆ transaction ที่ใช้ Cryptocurrency คุณเจอภาษีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ล่าสุดมีข่าวว่าประเทศอินเดีย เตรียมที่จะแบน เก้า Crypto Exchange ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ทั้ง Binance Kraken Huobi เอ่อ KuCoin Bittrex Gate dot io Bitstamp Bitfinex เอ่อ Max Global นะครับ โดยล่าสุดข่าวเขาบอกว่า Financial Intelligence Unit หรือประมาณ ดี เอส ไอ ของอินเดียเนี่ย เขาต้องการให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแบน ยู อาร์ แอล ของ เก้า Crypto Exchange นี้ นะครับโดยทาง ดี เอส ไอ ของอินเดียเนี่ย มีเป้าหมายที่จะแบนทุกๆ Exchange ทั่วโลกที่ให้บริการกับคนในประเทศอินเดีย และไม่ได้จดทะเบียนกับกลตของอินเดีย นะครับ ถามว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมคริปโตไหม ไม่มากก็น้อยนะประชากรในอินเดียเราทราบดีเป็นหลักพันล้านนะครับ market share ของทั้ง Binance KuCoin Bittrex อะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะในประเทศอินเดีย การแบน Crypto Exchange สมัยนี้ถึงแม้เขาจะแบน ยู อาร์ แอล เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะหรือไม่เหมือนเว็บไซต์ทั่วไปนะเว็บไซต์ทั่วไปถ้าเขาแบน ยู อาร์ แอล เราเปลี่ยน วี พี เอ็น จบนะครับสมัยนี้คุณเปลี่ยน วี พี เอ็น คุณเจอ เค วาย ซี สแกนใบหน้าหัวจรดเท้า เอกสารต้องครบไม่ครบเปิดไม่ได้ นะครับ ก็คล้ายๆกับ KuCoin นะประเทศไทยแบน KuCoin ทุกวันนี้ KuCoin ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้แต่ไม่แนะนำนะครับมีเทคนิคในการใช้แต่ว่าถ้าคุณใช้เนี่ยเกิดวันหนึ่งบัญชีถูกล็อกมางานเข้าได้นะ ทีนี้ถามว่าประเทศอินเดีย ผมเข้าไปอ่านใน เกี่ยวกับอินเดียผมเข้าไปอ่านในใน Twitter นะครับ มีคนเขาโพสต์ประมาณว่านี่เป็นเกมการเมืองคล้ายสหรัฐอเมริกานะเกมการเมืองที่ว่าสหรัฐอเมริกาเตะออกหมด Binance เอ่ยอะไรเอ่ยเพื่อที่จะดึง Market Share เข้ามาให้ Coinbase นะของอินเดียเนี่ย เขามี Crypto Exchange ที่จดทะเบียนกับกลตถูกต้องตามกฎหมาย สามสิบเอ็ด Exchange ซึ่งเป็น Exchange ที่ เจ้าของเนี่ยเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะครับเขาก็เลยเหมือนกับพยายามเขี่ย Exchange นอกประเทศ แล้วก็อ้างว่าเอ่อ Exchange นอกประเทศเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนกับกลตใช้ในการฟอกเงินใช้ในการเลี่ยงภาษีสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายนะมารูปเดิมเหมือนกับของสหรัฐอเมริกานะครับก็ว่ากันไปนะเห็นได้ชัดคนรุ่นเราคนรุ่นคนที่เข้ามาคริปโตก่อนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายที่สามารถใช้ Exchange อะไรก็ได้ แทบจะไม่ต้อง เค วาย ซี อะไรเลยนะยิ่งสมัยก่อนปี สองพันสิบเจ็ด ปีนั้นมันมากนะ Binance เพิ่งเปิด KuCoin เพิ่งเปิด หลาย Exchange เพิ่งเปิดมีการแจกมีการแถมใครที่ใช้ลิงก์ของเราในการเปิดเนี่ยเราได้คอมมิชชั่นเยอะมากนะครับสมัยก่อนคุณไม่ต้องใส่ข้อมูลอะไรเลย คุณใส่คุณชื่อสมปองน้องสมชายจบคุณเปิด Exchange ได้เลยนะครับ สมัยนี้คุณแทบจะต้องไปรายงานตัวที่อำเภอนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยผมว่าการใช้ Centralized Exchange จะเป็นเรื่องที่โอ้ผมว่ามีการตรวจตรวจเลือดตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับพี่ตีซีซีเคยพูดแล้วแกบอกในอนาคต Crypto Exchange ที่เป็น Centralized กำลังจะสูญพันธุ์สุดท้ายเนี่ยอนาคตมันต้องอยู่บน Decentralized Exchange นะครับก็เป็นเรื่องการเมืองล้วนๆนะครับพูดถึงการเมืองล่าสุดในสหรัฐอเมริกามีข่าวว่าสมาชิกสภาคองเกรสฝั่ง Republican คุณวอร์เรน เดวิสันออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการผลักดันให้ตรวจสอบหน่วยงาน เอส อี ซี และขับไล่ประธาน Gary Gensler ให้พ้นจากตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยล่าสุดคุณวอร์เรน เดวิสันออกมาทวีต แฮชแท็ก fire Gary Gensler ไล่ Gary Gensler ออกนะก็สมัยก่อนคุณวอร์เรน เดวิสันถ้าใครจำได้เคยถามประธานแกรี่เขาบอกคุณ Gary Gensler ทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมีใครอยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่า ประธานแกรี่ไปไม่ถูกเออเออเออนะครับ
Um, I'm,
สไตล์ประธานแก รี่นะครับ
I'm here as, as sitting in my role as
คุณ วอร์เรนเดวิสันบอก คุณแกรี่คุณไม่ได้ปกป้องนักลงทุนที่คุณอ้างเนี่ยคุณไม่ได้ปกป้องหรอกคุณปกป้อง Wall Street ประธานแกรี่เออเลยนะครับก็นี่เป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่นะครับเป็นเรื่องที่คุณวอร์เรนเดวิสันเนี่ยแกไปได้เสียงสนับสนุนมากขึ้นทั้งฝั่ง Republican และฝั่ง Democrat เสียงส่วนใหญ่ตอนนี้ทั้งคนที่อยู่ฝั่งพรรคเดียวประธานแกรี่เนี่ยเข้ามาสนับสนุนร่างกฎหมายที่ชื่อว่า เอส อี ซี Stabilization Act นะครับร่างกฎหมายที่จะมาตรวจสอบ เอส อี ซี ตรวจสอบประธานแกรี่ตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสนู่นนั่นนี่นะคุณวอร์เรนเดวิสันรอบนี้แกพูดแรงนะครับแกบอก Uh, ยู เอส capital markets must be protected from a tyrannical chairman, including the current one. It's time for real reform and to fire Gary Gensler as chair of the เอส อี ซี นะประมาณว่าเราต้องปกป้องตลาดทุนในสหรัฐอเมริกาจาก chairman ที่เป็นเผด็จการ รวมถึงคนที่ดำรงตำแหน่งอยู่ณขณะนี้ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องปฏิรูปหน่วยงาน เอส อี ซี และไล่ประธาน Gary Gensler ออกนะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะ นักลงทุนคริปโตในสหรัฐอเมริกาบน Reddit บน X เนี่ย ส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกัน เล่นแกรี่สักที อยากเห็น ถึงแม้คนใหม่เข้ามาอาจจะไม่ดีนะครับ แต่เขาไม่ชอบแกรี่ คือคนหลายคนเนี่ยอกหักจากประธานแกรี่ เพราะแต่ก่อนแกรี่ เกนสเลอร์สอนเกี่ยวกับคริปโตที่ เอ็ม ไอ ที พอได้ตำแหน่งปุ๊บ แกเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังเท้า คนหลายคนเลยมองว่าเอาคนที่ไม่ชอบคริปโตก็ได้ ยังดีกว่าคนที่มาแบบเหมือนกับมาเปลี่ยนสีทีหลังนะครับ ก็ว่ากันไปนะ บางคนมองว่ามันเป็นการบีบประธานแกรี่ เพราะ Spot อี ที เอฟ ใกล้อนุมัตินะ ถ้าเกิดคุณไม่อนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ และไม่มีเหตุผลเนี่ย อนาคตดับแน่นอนนะครับ ก็เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม